Hollywood Game Night Thailand
ในปีนี้ก็ชงแล้ว
ในปีนี้ก็ชงแล้ว
ขอชงลงแก้วโนโซดา
ขอชงลงแก้วโนโซดา
กินเพียวตบท้ายมันด้วยน้ำตาจัดมาให้มันหมดบาบอกลาภาพของเธอมอจากปีนี้ว่าชงร้อย
มอจากปีนี้ว่าชงร้อย
งั้นชงมาร้อยแก้วเคยพอ
งั้นชงมาร้อยแก้วเคยพอก
ระดบลงคอกำกืนเข้าไปบาดคอไม่เท่าบาดใจ เราจะคงเท่าไรไม่เท่าเรือปู
ชงเข้มเหรอตั้มชงเข้มเหรอ
ชงเข้มครับ
ชงเข้มเพลงใหม่คุณเหรอครับเนี่ย
เพลงใหม่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้เข้มฟันเลย
หาฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มใช่ไหม
เพลงดีมากเมาเลย
ชงเข้มกลับมาแล้วฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ ครับเจอกันอย่างนี้ทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 นะครับนี่คือยิงปั๊บรับบอล พร้อมเชิญเลือกเลยครับสวมตรงไหนก็ได้ลองดูอยากได้สีอะไร อันนี้เอาไว้รับลูกบอลนะครับมาดูครับคุณโดมได้เรื่องอะไร ฟับออกมาบุพเพสันนิวาส 2มันจะมีคำใบ้ เป็นหนังของแก้มคือ I fine thank you love you ของคุณโต้งคือ เมไหนไฟแรงเฟอร์ แล้วของคุณตั้มครับก็คือ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
น้ำชอบพี่โช
แต่แป๊บนึงนะฮะเราต้องรับบอลใช่ไหมครับ ไอโดมเข้าไปก็เต็มแล้วบอลจะเข้าไง
มีที่อยู่นะนี่คือหมวดหมู่ภาพยนตร์รัก comedy นะฮะมาดูกันครับว่าเป็นเรื่องของใครผมจะบอกคำใบ้มาปุ๊บลูกบอลยิงคุณต้องรับให้ถูกให้เข้าเรื่องนั้นพร้อม เริ่มภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานแจ้งเกิดของใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ไปอยู่นี่อย่างนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีแก๊งเชียร์ลีดเดอร์เป็นตัวร้ายจอมแสบ
โอเค
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกเรียนภาษาอังกฤษเพื่อไปขอคืนดีกับแฟนเก่า ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความเชื่อมโยงกับละครดังอเจ้า โอ้โหเกือบออกภาพยนตร์เรื่องนี้มีเพลงประกอบสุดฮิตชื่อ ABC ชักกระตุก ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากนางเอกเล่นละครเวที
เฮ้ยพี่โชนพี่โชนพี่โชน
ภาพยนตร์เรื่องนี้ไอ้พาลิตรับบทเป็นพ่อค้าออนไลน์ โอ้ยใช่ ภาพยนตร์เรื่องนี้นางเอกพัฒนาตัวเองเพื่อให้พระเอกสนใจ
โอ้ไกล
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของค่าย GTH
แม่ไหนแม่ไหนแม่ไหน
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากสุดฮาพระเอกโดนหลอดทิ่มฟัน อุ้ยได้ด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น
เธอ
อุ้ยได้ด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้นางเอกสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้
แม่ไหนแม่ไหน
อุ้ยได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากให้ของขวัญวันวาเลนไทน์หมดเวลา แน่นอนครับตอนแรกคุณเริ่มด้วย8คะแนนนะครับจากเกมนี้คุณเล่นไปนะครับรับไปอีก 80,000 คะแนน
เยอะไปพ่อ
แรงจัด
มันได้หมด
ให้แพ้เลยเหรอคะ
ทีมเนี้ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่กลุ่มคนกลุ่มนี้จะสามารถทำคะแนนได้หรือไม่ ตอนนี้เขามี30นะครับตอนนี้ทางนี้มีแค่4เท่านั้นเองเปลี่ยนทีม ทีมนี้หมวดหมู่ของพวกคุณคือภาพยนตร์ดูแล้วอบอุ่นหัวใจครับผมมาดูกันครับว่าแต่ละเรื่องมีอะไรบ้างของเฟิร์นนะครับ บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ของแขคือ
แจ็คกับโรส
มะหมาสี่ขาครับ ของแพรคือ น้องพี่ที่รักอันนี้โอเคคาริสา
พี่นี่ไงพี่
หลานมาพร้อมนะผมจะมีคำใบ้ให้เป็นเรื่องของใครช่วยกันได้เลยนะบอกของใครเอ่ยชื่อ พร้อม เริ่มครับภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยบิวกิ้นพุทธิพงศ์ ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีสัตว์พูดได้
พี่แขพี่แขพี่แข
ภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงถึงวัฒนธรรมของบ้านคนจีน
ไม่ใช่
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของการเดินทางผจญภัยสู่สุนัขวดี สุนัขวดี ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการพูดถึงการเล่นตลกคาเฟ่
อ๋ออันแรกอันแรก
พ่อสอน
ภาพยนตร์เรื่องนี้พี่ชายพยายามขัดขวางความรักของน้องสาว ภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวเอกของเรื่องชื่อมะขาม
หมาหมาหมา
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ใช้เป็ดประกอบการแสดง
อันแรกอันแรก
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่ ตอนมาเล่นตลกเคยดู
ภาพยนตร์เรื่องนี้ติด1ใน15เรื่องเสนอเข้าชิงออสการ์ครั้งแรกของประเทศไทย ภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวละครหลักไม่ใช่คน
พี่แข
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่จังหวัดลพบุรี
อันแรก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 เย้
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีภาคต่อภาคต่อ มีภาคต่อ มะหมามะหมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวเอกของเรื่องมีอายุห่างกันโอ้ไม่ทัน หมดเวลา เฮ้ยก็ได้เยอะนะ
พี่แขคายออกมาด้วย
อ๋อเป็นในนี้ค่ะที่ไม่ได้เอาไว้
เขาได้30ทีมนี้ได้26โอเค4เอง
เท่ากันเลยเท่ากัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านสนุกกันต่อนะครับเกมนี้ต้องรู้จักละครอย่างดีนี่คือใบ้ทะลุจอ
เกมยิงปั๊บรับบอลที่เล่นมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะถึงแม้เกมนี้จะแพ้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าทีมเราทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวเกมหน้าแก้มือได้ใหม่สำหรับเกมใบ้ทะลุจอนี่ก็คือบอกได้เลยว่าทีมเฟิร์นนี่ชิลมากเพราะว่านักแสดงทั้งทีมคะแนนมาแน่ๆยังไงเกมนี้เฟิร์นต้องชนะแน่นอนค่ะ
อ๋อ บางระจันคนนี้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 
ธง
วิ่ง
รถอะไรรถอะไรรถอะไรเรานั่งรถอะไรคนนั่งกันเยอะๆ
รถเมล์ อะไรวะ
วิ่งแล้วก็มีไฟคนนี้ได้เมื่อกี้
เมย์ไหนไฟแรง
ไป